สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Thai Yo นะครับมาเบิ่งคลองไส้ไก่แม่จลานะครับ เพิ่นเพิ่งเอ็ดแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เอ็ดตั้งแต่เช้าเพิ่นบอกครับนี่
อันกะบ่เช้าเฮาไดประมาณ
ว่า ป่ายาวขนาดแล้วก็ มันมันมันเชื่อมกันเลยป่ะครับสองฝั่งนี่
เชื่อมกันเลย
อืม
เชื่อมอ้อมเลย
เชื่อม เป็นตัวยูเลยนะครับ ป่าเพิ่น เอ็ดสวนใหม่เลยแล้วแบบเอ็ดเป็นคันคูเลยทั้งนะเอ็ดคันคูปลูกกัน อันนี้เลยโอ้
โอ้กะยอนบักกิ้วมันไปน้ำลุงมันกะยอนเงียบเนาะ เอิ้นมันมาเอานม
พอเด่นมันไปซื้อผ้ายางนะครับ ซื้อผ้ายางมาใส่ เพื่อไปซื้ออยู่ใส่ครับผ้ายางนี่
ซื้ออากาศ
ไปซื้ออยู่อากาศ เบิดเท่าไหร่ครับนี่ นี่
อันนี้บอกลองถามเด่นเด้อบ่ได้ฮู้จัก
อ๋อเพิ่นเหมา ค่ารถนี่เท่าไหร่ครับนี่ สี่พัน โอ้สุดยอดแท้ ค่ารถสี่พัน เพิ่น จกลงไปเม็ดหนึ่ง อ๋อบัดนี้เพิ่นไปเอาพยางมา ดินมัน slope มาทางนี้เนาะครับ
ดินก็ลบลงไปทางใต้
อืม ยาวเลยบัดนี้เดี๋ยวเพิ่นไปซื้อพยางมา มันก็จะ เป็น กระเลี้ยงปลา ตรงนี้นะครับ หลังบ้านอันนี้หลังบ้านลูกเขยหลังบ้านพ่อเด่น นี่รถแมคโครมันเพิ่งเอ็ดแล้วเมื่อกี้นี้ที่จริงเพื่อนบอกให้เพื่อนผมมาแต่เช้าแล้วแต่ว่าผมติดงานนะครับ ก็เลย มา ยามนี้นะครับไปซื้อไอ้ แนวล็อกล้อเอาแนวล็อกล้อมาให้หน่อยไป แนวล็อกล้อ <coughs> เอานี่เอาให้เลยฮะ ไม่เต้นอ่ะ น้ำเตะ
น้ำมันล้าง
อ๋อ เดี๋ยวก็ค่อยเอาให้ก็ได้ หมาตัวนี้หลังจากฉีดยาไปแล้ว กะเริ่มดีขึ้น แต่ก่อนเท้าบวมไปเลย เดี๋ยวนี้มันบอลนั่นแหละ เป็นบอลอยู่อย่างดีเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไปก็ได้ เอาไว้นี่แหละเออถือไว้ก็ได้ โอเค อันนี้คือภาพบรรยากาศคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ของ แม่จันลานะครับ ที่เอสอยู่ข้างๆเนี่ยเพื่อนนะครับ เป็นที่ดินของลูกเขยเพื่อนนะครับผม โอเค
ใส่ เออ
เอ๊ะอย่างกินครับนี่
ว่าเสียนต้มยำไส้หมู
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งเป็นต้มยำไส้หมูนะครับ โอเค ไปแล้วสวัสดีครับ